โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิว ลูฟี่เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ก็จะมารีวิว orb นั่นเองนะครับผมเป็น orb ที่เพิ่มมาใหม่ในอัปเดตนี้นั่นเองนะก็เพิ่มมาทั้งหมด3 orb นั่นเองนะครับผมเราสามารถมาซื้อได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมมี orb ลูฟี่มี orb ของทรังนั่นเองนะครับผมแล้วก็ orb ของมาเจลแลนนั่นเองนะ นี่นั่นเอง orb ของทรังก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 gem ของวีนอมก็อยู่ที่ 1,500 gem แล้วก็อย่างสุดท้ายก็ของลูฟี่นะครับผมอยู่ที่ 1,750 gem นั่นเองนะ ก็สามารถซื้อได้แล้วก็ craft ได้นั่นเองนะ ก็สามารถซื้อได้แล้วก็ craft ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าใครงบเยอะก็สามารถ ซื้อเอาเลยก็ได้นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นเวลหนึ่งทุกตัวนั่นเองนะครับผมเวลหนึ่งทุกตัวเลย นี่นั่นเอง แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าตัวไหนน่าใช้นั่นเองนะครับผม โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะ ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Infinity Mode ด่าน Toriko แล้วนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ต้องขอฟาร์มตังก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราขอตัดช่วงนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะ ไม่มีอะไรเลย นะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับผม
One hour later.
โอเค ตอนนี้เราก็พอจะมีตังวางแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาวางกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เห็นตัวบินมาก็เริ่มใจคอไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับผมวางลูฟี่ก่อนเลยนะ วางตรงนี้นะ วางไปเลย ตอนนี้ damage ลูฟี่เราก็อยู่ที่ 1,200 นั่นเองนะครับผม อัพขั้นต่อไป บวกมา 2,800 นั่นเองนะครับผม อัพขั้นต่อไปบวกมา 6,000 ขั้นต่อไปบวกมา 9,360 นั่นเองนะครับผม ขั้นต่อไปบวกมา 12,960 นั่นเองนะครับผม ขั้นต่อไป 18,560 นั่นเองนะครับผม และขั้นสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ขั้นรองสุดท้าย ปึ้งนะครับผม ก็อยู่ที่ 21,060 นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับการใส่ orb นั่นเองนะ เอ้ยใส่ orb ในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าอัปเดตที่แล้วนี่มีตัวอะไรดีๆมั่งนั่นเองก็ผมไม่รู้นั่นเองนะ อัพ 5,000 ป้าบ 44,160 นะครับผม โคตรแรงนะครับผมจากที่ลูฟี่แบบกระจอกง่อยๆไม่มีอะไรดีเลยนะครับผมแม่ใส่ orb มาโคตรโหดนะครับผม ก็ไม่ได้โหดแบบโหดเวอร์วังอะไรนะครับผมถ้าทุกคนมีตัวนี้คือตัวที่แบบ น่าจะ ผุดมาจากหลุมศพนั่นเองนะครับผมน่าจะผุดมาจากหลุมศพนั่นเองนะ ก็ตัวนี้เป็นเวล1นั่นเองนะครับผม damage อยู่ที่ 41,000 เอ้ย 44,160 แล้วก็ Special Attack อยู่ที่ 6.5 ระยะ 126 นั่นเองนะครับผมเป็นตัวที่ตีไกลที่สุดแล้วนั่นเองนะรองลงมาก็เบจิโต้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กิลกาเมสนะครับผมปรับแบบกวยนั่นเอง ต่อไปนะครับผมเป็นเวนอมนั่นเองนะครับผมเป็นเวนอม นั่นเองระวังตรงนี้เลยแล้วกัน ก็จะพ่นเหมือนพ่นพิษออกไปนั่นเองนะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าจะมารีวิวซ้ำทำไมเนี่ย อัพขั้นต่อไปเอ้ยไม่ใช่ดิ ขั้นแรกนะครับผมตอนวางบวกไป 500%นั่นเองนะครับผมสำหรับวีนอมนั่นเองนะ อัพขั้นต่อไปนะครับผม บวกมา1,050 นั่นเองนะครับผมอัพขั้นต่อไป 1,770 นั่นเองนะครับผม ขั้นต่อไปก็ 2,670 นั่นเองอัพขั้นนี้ก็ประมาณ 3,870 นั่นเองนะครับผม ส่วนอัพขั้นต่อไปเป็นขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับผม บวกมา 5,370 นั่นเองนะ ก็มี skill พิเศษนั่นเอง Venom Nuke นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนนั่นเอง กดเปี้ยงไปรอบนึง ป้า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  ตัวนี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนั่นเองนะครับผมดูจาก ระยะแล้วก็ เวล1นะครับผมโอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทรังนั่นเองทั้ง 5 ดาวติด orb นั่นเองนะครับผม ป้าบ ตอนนี้อัพขั้นแรกก็ damage อยู่ที่ 900 นะครับผมจาก 450 นั่นเอง อัพขั้นต่อไปนะครับผม บวกมา 1,800 นะครับผม อัพขั้นต่อไป 4,050 นั่นเองนะ อัพขั้นต่อไปนะครับผม 8,550 นั่นเองนะ อัพขั้นสุดท้ายนะครับผม 14,175 นั่นเองนะ ก็ถือว่าโคตรดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ มือใหม่ก็ควร ใช้นะครับผมสำหรับทรังตัวนี้แค่เวล1 damage ก็อยู่ที่ 14,175 ระยะ 55 Special Attack 4 นะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้น่าใช้ที่สุดแล้วนะครับผม ลองลงมาก็ลูฟี่นั่นเองนะลองลงมาก็ลูฟี่ ส่วนตัวที่ไม่แนะนำก็คือตัวเชียนี่นั่นเองนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะสำหรับวีนอมนั่นเอง อันนี้ก็ซื้อมารีวิวให้ดูนั่นเองนะครับผมว่าดีไหม น่าซื้อไหมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 3 orb ใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผม ก็ผมแนะนำแค่ 2 อันนั่นเองนะครับผมลูฟี่แล้วก็ทรังนั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนั่นเองนะ เป็นไงกันบ้างนะครับผมชอบ Orb อันไหนเป็นที่สุดไหม ก็ใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านั่นเอง See you again ครับผม บ๊ายบายนะครับ